ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับเนาะตอนนี้ก็ยังอยู่ที่วัดป่าโนนยอนะครับ ตามต่อตัวเลขแนวทางนะครับ สรุปตัวเลขแนวทางซึ่งพระอาจารย์เพิ่นก็ได้จะได้สรุปอยู่เนาะที่วัดป่าโนนยอนะครับ ซึ่งแปลมาตั้งแต่ศาลปู่คำผิวนะครับ บัดนี้ก็เอา เพิ่นก็ได้เอาตัวเลขมาสรุปอยู่ที่วัดป่าโนนยอนะครับเนาะ เดี๋ยวกลับไปตามกันนะครับ ไปติดตามกันว่าเป็นตัวใดนะครับ
63ดีไปแล้ว
สูงป่ะ
ครับนั่นเนาะ
634
634โอ้เฮาว่าเป็นเลขสองบ่แม่นเลขสอง พระอาจารย์ วิเคราะห์ออกมาเป็นเลขสี่
เอา เป็นตัวใหม่แล้ว 634ครับ
ค่ะ
634กับ 64
กับ 64
เป็นเลขหาว่าแม่นนะคะ
แต่ว่า63นี่เห็นคือกันอยู่
สี่โบราณ
เลขสี่โบราณ
โอ้สีโบราณพระอาจารย์ว่าสีโบราณ
สีโบราณนะครับ
ค่ะ
เอาจังๆนะครับ อาจารย์ว่าซั่น
จังแล้ว
จังแล้วว่าซั่น จังแล้วค่ะจังแล้ว
บอกความฝันเรื่องบอกเรื่องตัวเลขเรื่องเทียนให้ฟังหนะครับ มันเป็นยังไงมาอย่างไรครับ
บ่ได้ฝันไปสวด
น้ำเทียนน้ำเทียน
น้ำเทียนครับ
เป็นหยัง
เอาเรียง
อ๋อเราเรื่องเนาะ เป็นหยังคือเฮ็ดซาดนี่
ค่ะ
มื้อนี้ เป็นหยังคือว่า
คือนั่นได้
คือโดนแท้
ค่ะ
ค่ะ
ภูมิทั้งพุ่นมันก็แห้ง เนาะภูมิมันแห้งทั้งพุ่นก็แห้งของเพิ่นก็แห้ง ถึงเฮาเอาเสือกผูกข้อไปเฮ็ดมันก็ของใหม่ ของใหม่มันก็ต้อง แห้งคือกัน ดันกันบัดนี้
ค่ะ
เพราะว่าเฮาลืม เอาพระไปคล้อง
เริ่มอีหลี
ปกติจะเอาพระไปคล้องงวดก้อนก็ลืม งวดก้อนนี่ใส่อันนั้นเนาะผ้างาง งวดนี้ลืมว่าเป็นมันเป็นคนละอันนั้นกันคนละอย่างกันภูมิแต่ละภูมิ ก็เลยลืมว่าพาไปคล้องน้ำ
หมดก้อนได้บีบได้ขั้นกันอยู่เนี่ยอัน แม่นบ่ บ่ได้ยื่น
เมื่อก่อนแล้วลูกบ่ได้
ได้ไปบีบให้ยื่น
ไปหาหมอหมอว่า เอ็นบวมอักเสบ
บ่บวมได้เพิ่น
คือไปกระทบอีหยังแห้งๆคือไปถืออีหยังแห้ง
งวดที่แล้วพระอาจารย์ได้ไปหาหมอเด้อค่ะ ที่ไปนั่งเอามื้อนั้น
พุ่มนี่แหละ
พุ่มปูคำผิวค่ะ
เชือกเนาะ
เชือกผูกคอตายคือ
ลักษณะแม่นนี่ลักษณะเป็นจังซี่คือกัน
คือออกมาคล้ายคือกัน
ตอนปูคำผิว ตอนปูคำผิวเพิ่นสรุปให้ เลขออกมา 634
วันนี้เจ็บใจอีกมาพักกูเลย มาบอกท่านผู้ชม
มากเลย
ที่ทักที่ว่าทั้ง
ขนาดไปบอกแค่ยังบ่เอาอยู่ไหม
ไปบอกกันที่
ผู้ใดที่มันเป็นตัวไหนก่อน ลอง เอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่เลยเนาะ แต่ตอนนี้ สรุปคือว่า มื้อนี้เนาะช่วงเข้าไปสวดช่วงบ่ายนี่คือว่าเป็นตัวนี้ อาจารย์เห็นตัวนี้เพราะว่าเบิ่งในตัวเลขของเลขน้ำเทียนตัวนี้เป็นเลขของน้ำเทียน เนาะมันเป็นตัวอักษรของน้ำเทียนที่สำหรับ เฮ็ดเลขเป็นน้ำเทียนเป็นตัวแปร คือตัวนี้ ความมั่นใจของโบราณตัวนี้ นี่คือตัวเลขแปรของน้ำเทียน
ตัวอย่างครับอาจารย์
มันเป็นเลขไทยเลขโหราเลขในถ้ำ แล้วส่วนมากสิบ่ค่อยใส่แต่เมื่องวดนี้มันสิต้องใส่อะนะ อย่ากลับไปมั่ว FC เพิ่นมองมัน สิเป็นไปทั่วเด้
เดี๋ยวสิหาแค่
เนี่ยมันจะเป็นจังซี่เลข
ตัวนี้เป็นเลขยังไง
เลข6
6ต่อไป
634
634เด้
634
ตัวนี้เป็นเลข4นะครับ
แมน
ถ้าผมว่าเป็นเลข2เนี่ย
บ่แมน
แม่น
บ่แมน
เป็นแปด
634กับ64
ส่วนตัวนี้เลข
64
64แต่ผมว่าเป็นเลข5
บ่แมน
เลือกเป็นเลข2
แล้วแต่ ก็จดเอาไปซื้อเอา
แต่ว่าพี่น้องคือสินี้นะครับ ทุกท่านทุกคนกลับมาเบิ่งชมแล้วคือว่าความหมายของเปรน้ำเทียน
ว้ายแบ่ง
ผมว่าเป็นคืออย่างนี้
แบ่งให้
พี่หน้าบังเงา หรือว่าบ่มักหรือว่ามัก จะไปกินไปฝันเบิ่งครับเด้อ
โอ้สันน่ะก็ดีสันใดแล้วโอ้เสีย
แล้วว่าเป็น4
อันนี้เบิ่งเป็นแนวเลขไทยเด้อ เบิ่งเป็นแนวเลขไทยให้
เอาขอเนี่ย
ตีเป็นเลขไทยให้
เอาให้ได้ไหมล่ะ
เอ้ยตีเป็นเลขหัวล่า
ขอเนี่ย
หัวล่า
เกิน
634
แม่น
แล้วก็64
บอก
ต้นตำรับ
แต่สองตัวนี่ปูตีซี่แท้
ครับผม
แม่น ว่าผมก็เราก็สอนมาคือกัน พยายามสิว่าให้พลาด นี่เลข สรุปตอนแรกมันเป็นตัวนี้
เฉพาะว่าถือรางวัลก็ทันซื้อเขาไปแล้ว
สรุปมาเอาไปเลยเลขสามตัวจะไปเอาอยู่พุ่มนี่นะ
พุ่มที่เขาไปเอาคนนี้บ่คะอาจารย์
แม่น นี่นะ
มันบอก ฟังนั่น นั่นนะที่เสียฟัง เสียขาวเนี่ยเข้าเสีย มันบ่งเป็น
อุ้ยงวดที่แล้วนะคะ
ตัวแรกที่มาขึ้นนั่นน่ะ3 ทุ่มน่ะตีเป็นตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็ไปเปลี่ยน
ค่ะ
แต่ว่าบ่ได้เอาตัวนี้ลงนี่
อืมตัวนี้จะมาลง
ก็เปลี่ยนเป็น 659 ธรรมดา659แล้วก็อีหยังนะ897
ค่ะ
แล้วก็
69729
แม่นบัดนี้มาจุดธูปมันก็ได้756เอ้ย576
576อืมค่ะ เลขธูปนะคะตรงเลขความฝันงวดก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวมื้อนี้ อาจารย์เพิ่นก็ไปจุดธูปไปแล้วเดี๋ยวแอดสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนะคะตอนนี้เพิ่นก็กำลังเบิ่งอยู่ให้เพิ่นเบิ่งซะก่อนนะคะเดี๋ยวแอดสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งทีหลังเนาะค่ะเนาะ
หืม
ไปสู้บนบ่ไม่ต้อง
ไม่ต้องหรอกไม่ต้อง
บ่ต้องหรอก
มือสรุป
นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับเพื่อกล้องอาจจะไม่ชัดปานใดจะสั้นนะครับ ขออภัย เอาสำหรับตัวเลขแนวทาง ซึ่งได้สรุปออกมาแล้วเนาะครับเนาะของวัดป่าโนนยอนะครับ อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะครับ เอาตัวเลขที่ พระอาจารย์เพิ่นได้ไป เอาโดย เฮ็ดน้ำตาเทียนนะครับเนาะก็ได้632นะครับ ส่วน2ตัว ก็คือ65นะครับ เลขน้ำตาเทียนอยู่ที่ศาลปู่คำผิวบ้านม่วงหวานนะครับ แล้วก็มาสรุปอยู่ที่วัดป่าโนนยอนะครับขอโทษขออภัยนะครับเพื่อเขียนบ่ทันได้จบครับ นะครับ ซึ่ง ได้มาสรุปกันอยู่ที่ วัดป่าโนนยอก็คือ634แล้วก็64นะครับเด้อเอาแล้วบัดนี้ก็มาไปตามเลขธูปนะครับซึ่งจะมีเลขธูปอีกนะครับเนาะ อยู่ที่วัดป่าโนนยอ จะไปเบิ่งเลขธูปน้ำเพิ่นช่วงนี้ ก็ YouTube หลายช่องนะครับเนาะซึ่งก็เข้าไปยังบ่ทันได้ปล่อยเพิ่นเบิ่งไปสักก่อนนะครับเนาะเอาที่หลังดังกว่านะครับ FC ทุกท่านครับเอาที่หลังนะครับ ค่อยเอาทีหลังดังกว่านะครับให้เพิ่นเอาไปสักก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าไปเบิ่งที่หลังก็ได้นะครับเนาะใจเย็นๆครับ FC ทุกท่านครับเอาช่วงนี้เบิ่งตัวนี้ไปก่อน นะครับก็คือ632 กับ65นะครับซึ่งเจ้าของหน้าที่อยู่ศาลปู่คำผิวเพิ่นก็บอกว่าตัวนี้แน่นอนว่าซั่นครับ เอาสำหรับ3ตัว ก็ให้ตัดเลน2ตัวนำนะครับตัดเลน2ตัวบนล่างกลับด้วยนะครับ เพราะว่าเลขของเพิ่นมักจะกลับ มักจะเข้า2ตัว มาหลายงวดแล้วนะครับเนาะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเพิ่น ผู้เพิ่นตัดเลน2ตัวเพิ่นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ795ที่ผ่านมานะครับ บางเจ้าเพิ่นก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเพิ่นไปตัดเลน2ตัวกันนะครับสำหรับงวดนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัดเล่น2ตัวด้วยกลับด้วยนะครับ เอาสำหรับที่มาสรุปอยู่วัดเพิ่นก็มาเบิ่งกันดีๆคักๆเพิ่นก็ว่า634 2ตัวก็คือ64นะครับเอาแล้วบัดนี้มาไปเบิ่งเลขธูปกันครับ เอา ไปเบิ่งเลขธูปกันเด้อครับเด้อ FC ทุกท่านครับ
เอาเบิ่งแล้วครับ อยู่ไสเราทูบ
เรียบร้อย
เบิ่งอะดูทูบอยู่ไส
เอาเบิ่งเลขธูปเด้อครับเด้อบัดนี้
สามารถเอาไปจุดธูปขอได้
หันไปอีก
ดูเลขธูปดูเลขธูปให้
ไปบูชาอยู่
ยับมาพี่แม่
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
เห็นบ่เนี่ย
ครับเห็นแล้วครับ นี่ครับ เอาเพิ่นว่าเพิ่นพากันว่า279เด้อครับเด้อ แต่ว่าให้แอดว่านี่ก็คือ26นะครับ7276นะครับเพราะว่า ตัว9หางบ่ครบนะครับเด้อ
เขาไม่ได้ขายทอดตลาดไม่ได้ขายเปิดร้าน
หางไม่ครบ เอา
แล้วแต่ญาติโยมเพิ่นสิศรัทธาเขาก็
ก็ พิจารณาด้วยครับเด้อ FC ทุกท่านครับ
เขาบ่ได้ไปบังคับว่าตั้งร้านตั้งหยังเป็นกิจการ
งวดประจำวันที่ 16 กันยายน64นี่คือเลขธูปเสี่ยงทายอยู่ที่ วัดป่าโนนจำปานะครับเด้อ
ก็เป็นฐานพระองค์ประธานองค์ใหญ่เนาะ16 เมตร
นี่ครับ นี่ครับจุดอยู่ต่อหน้าองค์พระซึ่ง
องค์ความสูงก็ 36 เมตร
อาจารย์เพิ่นก็
30 เมตร 59แล้วก็ตอนนี้กำลัง
ขอจุดเสี่ยงทายเพื่อ
ขึ้นโครงสร้างของ
จะเอามา ฝาก FC ทุกท่าน
สถานที่ เป็นหม่องโรงทานก็ได้เป็นหม่องพัก
เพื่อถ้าโชคถ้ามัน ก็ให้ได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างองค์พระประธานใหญ่
แขก เศร้าแหน่ ญาติโยมที่มา
นะครับเนาะซึ่งตอนนี้ก็กำลัง
เตรียมไว้ใส่งานกฐิน
ตั้งฐานองค์พระไว้นะครับเนาะส่วนองค์พระยังบ่ทันได้มีนะครับ
ที่โควิด ไป ก็ได้จัดคือเก่าเขาก็บ่ได้มีมหรสพอีหยัง
อาจารย์ก็เลย
มีจังไดก็จัด
ขอจุดธูปเสี่ยงทายหรือว่าไปขอตามสถานที่ต่างๆนะครับ
3 คืน
ซึ่งไปขอมาจาก
ที่เจ้าจัดอยู่ก็คือว่าอาจจะปกติอะกฐินที่จัดนี่3 มื้อ
ศาลเจ้าปู่คำผิวก็คือตัวนี้นะครับเด้อ
3คืน
งวดวันที่ 16
แม่นพุทธาภิเษกมี
นี่ครับ
บวชชีพราหมณ์มี
632 65นะครับ
หลายอย่างอยู่
แต่มาสรุปวิธีวัดก็คือ
ก่อน
634 แล้วก็ 64 นะครับเนาะ
เพิ่นเอา น้ำพระป่าเอาเบเบ้เศร้ามาลงโคมเพิ่นอยู่
ส่วนเลขธูปเบิ่งเอาได้ครับเด้อ FC ครับจะตัดสินใจเอาตัวใด
ก็บ่ได้ ได้แค่สอยดาว
เดี๋ยวจะเขียนให้นะครับเด้อ
กฐินนี่กะว่า
ขออภัย
ออกพรรษานี่
หลายๆครับกล้องอาจจะสั้น
2-3 อาทิตย์ก็สิเอาเลย
อันนี้ครับติดตามเพิ่นก็คือว่า
279
เฮาเบิ่งเพิ่นส่งมาให้แม่นบ่
9
ถวายพระกฐิน
เพราะว่าเจ้า
มาแต่วัด
นี่นะครับเด้อ
ผู้เอียงผู้ดำ
ส่วนเลขธูป
แม่แต่ว่าปู่กับมา
ส่วนเลขธูปก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับเด้อแต่ว่า ผู้เพิ่นเห็นเพิ่นก็ว่าเห็น279แต่ว่า
พระเลย
ตัวหางเก้านี่ไม่ครบนะครับ เบิ่งนะครับหางเก้านี่บ่ครบ แอดก็เลย สิตีว่าเป็น 276นะครับเด้อกะตัดเลนสองตัวนำเด้อครับเด้อ FC ทุกท่านครับ เพราะว่าอยู่นี่ เลขของเพิ่นตัวเลขแนวทางของเพิ่นมักจะเข้าสองตัวนะครับ สองตัวกลับด้วยบนล่างด้วยนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะขอยุติการถ่ายทำไปเพียงแค่นี้ก่อน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีโชคโชคมันมันนะครับ สวัสดีครับผม
เลขเก้า